สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบอสครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบเจ็ดแล้วครับ
อ๋อสิบเจ็ดแล้ว เรียนอยู่ชั้นไหนคะ
อยู่ม หกครับ
มหกที่ไหนเอ่ย
ที่ชลบุรีครับ
ชลบุรีนะคะ อ่า อยากสอบถามหน่อย ทำไมถึงเริ่มอยากมาศึกษาสัจธรรม
อ๋อ เพราะว่ามันเป็นเรื่องตั้งแต่เด็กๆแล้วครับว่า
อืม
ทุกคนก็แบบมีคำถามกับตัวเองครับว่าเราเกิดมาทำไมบ้างเนี่ยครับ
อือหือ
แล้วพอผมได้รู้เรื่องสัจธรรมมันก็ตอบคำถามหลายๆอย่างให้ชีวิตผมได้ครับ
แสดงว่าช่วงที่อยากจะเรียนรู้เรื่องสัจธรรมด้วยเนี่ยมีคำถามกับตัวเอง แล้วตอนนั้นมีความรู้สึกแบบทุกข์หรือเสียใจอะไรด้วยหรือเปล่าคะที่มีคำถามแบบนี้
มันเป็นอารมณ์หลากหลายอย่างอะครับที่
อืม
ได้เจอ
เห็นว่านั่งสมาธิด้วยอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ ตอนนี้ฝึกนั่งสมาธิมานานหรือยัง
ประมาณเดือนสองเดือนได้ครับ
อ๋อ แล้วนั่งสมาธิคนเดียวหรือว่านั่งในกลุ่มคะ
ในกลุ่มครับ
อ๋อ กลุ่มเป็นกลุ่มอะไรคะ
เป็นกลุ่มของโค้ชกวางครับผม
อืม นั่งมาแล้วประมาณสองเดือนใช่ไหมเอ่ย
ครับ
ก่อนที่เราจะมาฝึกหรือก่อนที่เราจะมารู้สัจธรรมเนี่ย กับหลังฝึกแล้วชีวิตน้องบอสเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ตอนแรกที่ยังไม่ได้ฝึกก็เป็นคนทั่วไปอะครับผม
อืมค่อยว่ายังไงคะ
แบบมองไม่เห็นความรักที่แท้จริงอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็พอได้มาฝึกก็มันมองเห็นความรักได้ง่ายขึ้นนะครับ ทั่วทุกที่
อืม
บนโลกแล้วก็มีความสุขง่ายๆครับ
อืม นอกจากความรักที่เอ่อเรารู้สึกว่าแบบรักได้ทุกสรรพสิ่งเนี่ยในเรื่องของจิตใจแล้วก็ผลจากการนั่งสมาธิน้องบอสได้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง
ได้เกิดปาฏิหาริย์หลายๆอย่างขึ้นครับ
อ๋อ
กับชีวิต
อ่า
อย่างเช่นแบบเรื่องของการสร้างเงี้ยครับ แล้วก็เขียนไว้อย่างผมเขียนเรื่องแบบผมอยากแสดงขึ้นเวทีครับ ผมชอบร้องเพลง
อืม อ๋อ
แล้วพอไม่กี่เดือนก็ผมก็ได้ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีครับ
เป้าหมายในการฝึกสัจธรรมของน้องบอสในเรื่องของจิตวิญญาณเนี้ยบอสคืออะไร
เป้าหมายสูงสุดก็คืออยากได้อยู่กับมหาปราชญ์ตลอดเวลาครับ
อยากจะแนะนำเพื่อนๆในวัยเดียวกันกับบอสเนี่ยว่ายังไงบ้างเอ่ย
อยากให้ทุกคนรู้เรื่องนี้ครับผม เพราะว่ามันทำให้เรามีความสุขง่ายๆ เราไม่ต้องไปวิ่งตามหาอะไรครับผม ให้กลับมาที่ตัวเราเอง
ถ้าเพื่อนๆรู้ก็คงจะโชคดีเหมือนเราที่เรารู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมดีมากเลย มีเทคนิคอะไรในการฝึกไหม
เป็นเขียนใส่หนังสือครับ ของหนังสือของโค้ชกวางอะครับ
อ๋อหนังสือ
แล้วก็มีหนังสือสิบสองเครื่องมือครับผม
อ๋อ
ใช่
อันนี้คือ
อันนี้คือหนังสือสิบสองเครื่องมือ
ที่บอสอ่านอยู่เหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
ตัวบอสเองนะครับ ก็ได้ใช้เครื่องมือในนี้ครับผม
อืม
เป็นการ self talk ก็เขียนขอบคุณครับ
อ๋อเครื่องมือในหนังสือบอสก็เอามาใช้ด้วยมาฝึกด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับผม
แล้วเป็นยังไงคะ เอาไปฝึกใช้เวลานานไหมในการฝึก
ไม่นานครับผม ประมาณเดือนหนึ่งครับ
อื
ผมเขียน
ม
แล้วก็ self talk กับตัวเองแบบว่าผมอยากเป็นนักร้องครับผม
อ๋อเป็นนักร้องเหรอ แล้วตอนนี้
นักร้องขึ้นโรงเรียน
อ๋อนักร้องของโรงเรียนนะคะแล้วเป็นยังไงผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง
ครับ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นร้องที่โรงเรียนแล้วครับ
ว้าวเยี่ยมเลยนะคะก็อยากจะฝากบอกสำหรับคนที่ยังไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ยังไงบ้าง หรือว่าอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
อยากให้ทุกคนได้อ่านเรื่องนี้ครับ เพราะว่าเป็นประสบการณ์จริงจากหลายๆคน แล้วก็เป็นประสบการณ์ของโค้ชกวางครับผม
อืม
ใช่
และมีสิ่งที่ปรารถนาและต้องการต่อจากนี้อีกหรือเปล่าหลังจากเป็นนักร้องแล้ว
มีครับผม
เยอะเลยใช่ไหม
เยอะเลย แต่บอสก็มีเครื่องมือที่จะนำไปสร้างต่อแล้วครับ
อ่านี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เยี่ยมเลยนะคะบอสก็เป็นเด็ก สิบเจ็ด ปีนะคะ ตอนนี้อยู่ม หก ซึ่งมาเรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดนะ แล้วก็เอาเครื่องมือนี้ไปใช้ และรับรองว่าเด็กคนนี้ก็จะเอาไปสร้างอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายในสิ่งที่ปรารถนา โอเค วันนี้ขอบคุณน้องบอสมากๆครับ
ครับผมครับ บ๊ายบาย